อ๋อโธ่นี่มีอีหลีอื่งนี่
ไงเอ้ย
อ๋ออ๋อคือเป็นตัวนี้ มันคือเป็นตัวนี้ นี่เขียดแห้งเขียดแห้งนี่เขียดแห้งก็มีนี่แมงแคงแมงแคงแมนมดอื่งนี่แมนพี่เลอนี่ป้อหนูหลายขนาดสบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านโคกแก้งแคนเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้จะพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวพุ่นละทางตลาดขายอาหารธรรมชาติบ้านบึงหัวนาเมืองเซบังไฟคือกันพี่น้องแต่ว่าก่อนสิฮอดบึงหัวนาบ่าวสอนสิพาพี่น้องขี่รถเลาะเบิงวิวสองข้างทางเนาะอยู่ที่ทางพี่ละบ้านโคกแก้งแคนเมืองเซบังไฟพี่น้องบ้านโคกแก้งแคนเนี่ยถือว่าเป็นบ้านใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ้านใหญ่อีหลีอยู่เขตนี้นี่อยู่ติดกับบ้านนาคอมติดกับบ้านดงมะป้าแล้วก็ที่อยู่ติดกับเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ถือว่าเจริญพอสมควรเนาะมีห้างร้านมีปั๊มน้ำมันอยู่เบื้องขวามือนี่จะมีทางแยกไปบ้านยางใหญ่แต่ว่าเป็นทางดินแดงเด้อพี่น้องไปได้เนาะหรือว่าสิไปเลี้ยวอยู่ทางบ้านนาคอมก็ได้คือกันและบรรยากาศอยู่ที่บ้านโคกแก้งแคนเนาะบ้านใหญ่ดียาวเหยียดไปพุ่นละพี่น้องเกือบสองกิโลเมตรบ่มีปั๊มน้ำมันพร้อมเนาะมีร้านค้าประจำบ้านติดกับเส้นทางใหญ่ไปมาสะดวกสบายเนาะขึ้นเหนือลงใต้ยาวเหยียดมาฮอดที่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นทางบ้านของเพิ่นเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านดงหมากบ้าเนาะน่าจะแม่นบ้านดงหมากบ้าแล้วนี่ อยู่ติดกับบ้านตึง แต่ว่าบ้านใหญ่แหละแม่นเข้าไปข้างใน น่าจะประมาณ สองสาม กิโลเมตรนี่แหละบ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ย บ้านดงหมากบ้า บริเวณแคมทางนี้เนาะทุกๆปี ยามฤดูฝนนี่เขาเจ้าจะเอาหน่อไม้ไร่มาขายนะ แต่ว่ายามนี้หน่อไม้ไร่ยังบ่ทันได้ออกเทื่อ ประมาณเดือนเก้าเดือนสิบสากลพุ่นแหละหลาย เครื่องป่าของดงอาหารธรรมชาติเขาเจ้ามาวางขายอยู่บริเวณนี้ จะมีทางแยกไป บ้านดงหมากบ้าอยู่ทางเบื้องขวาเนี่ย เข้าไปประมาณ สองสาม กิโลเมตรนี่แหละ บริเวณนี้น่าจะเป็นเฮือนซานที่เขาเจ้าขยายออกมาข้างนอก ถัดจากบ้านดงหมากบ้ากะแม่นบ้านตึง เมืองเซบังไฟคือกันนะบ้านตึงเป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทย บ้านตึงก็เป็นบ้านใหญ่ บ้านเก่าบ้านแก่บ้านดัง บ้านตึงก็อยู่ถัดกับบ้าน อยู่ใกล้กับบ้านบึงหัวนาเนาะ บ่าวสอนสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อื่งเนาะ ว่าสิมีอื่งหรือบ่ตลาดขายอาหารธรรมชาติอยู่บึงหัวนานี่น่าจะมีเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนลิ้นหมดคืนคืนนี้ นอนอยู่เฮือนได้ยินเสียงอื่งอ่างฮ้องหลายขนาดทั้งกบทั้งเขียด บริเวณนี้น่าจะเป็นบ้านตึงเนาะเขาเจ้าขยายออกมาอยู่ข้างนอก อยู่ต่อหน้า ค่ายทหาร เขตนี้ก็ยังเป็นเขตบ้านตึงหมดพี่น้อง บ้านใหญ่เลยบ้านเผ่าผู้ไทย ทางเมืองซ้ายมี เฮือนพักมีฮ้าน นวดสมุนไพรเนาะ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันพี่น้อง บรรยากาศสองข้างทางต้นไม้ใบหญ้าเริ่มเขียวแล้ว เพราะว่าฝนตกลงมาหลายครั้งแล้ว เฮ็ดให้ต้นไม้ใบหญ้ามันซุ่มซื่น แล้วก็ก้าว สิกำลังสิก้าวเข้าสู่ฤดูเฮ็ดนาปีได้พี่น้องเอ้ยยามนี้นะ บางคนเพิ่นก็ไปไถหุดนาไว้แล้วตอนนี้ บางคนก็เฮ็ดตาก้าหว่านข้าวแล้ว อยู่ทางหน้าจะมีคอยซันเนาะวิทย์คอยแล้วก็แมนบ้านตึง พอแล้วพี่น้องบ้านตึงเนาะอันนี้เป็นบ้านบ้านเก่าบ้านเดิม โอ้รถบรรทุกพี่น้องเลย รักกระดอ เป็นตายาน บ้านตึง บ่าวสอนกับบ่ฮู้ความหมายของคำว่าตึงเนาะ หรือว่าเพิ่นตั้งชื่อตาม ตามน้ำห้วยว่าที่ผ่านมาหั่นบ่เนาะเพราะว่า กายมาเมื่อกี้นี่มีห้วย ห้วยห้วยน้ำหนึ่งชื่อว่าห้วยตึง บ้านใหญ่เลย มีตลาดนัดพร้อมเนาะตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันอังคาร อยู่ติดกับบ้านบึงหัวนา ผู้สาวงามและบ้านนี้พี่น้องสาวบ้านตึงเนี่ยสุดยอด ผู้ใดเห็นก็ยังตาค้างเนาะ สาวงามอีหลียอมรับเลยเนาะบ่าวสอนยังยอมรับ บ่เชื่อลองมาพิสูจน์เบิ่งเองเนาะ สาวผู้ไทยสาวบ้านตึงเนาะงามอีหลี ฮอดบึงหัวนาแล้วพี่น้อง บ้านบึงหัวนา ติดกับบ้านตึง อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่บ้านดังคือกันได้เนาะ มีทั้งโรงเรียนประถมแล้วก็มัธยม แล้วก็สิมีตลาดขายอาหารธรรมชาติอยู่ติดแคมทางเลขที่สิบสามเลยพี่น้อง แล้วก็อยู่ทางหลังของตลาดขายอาหารธรรมชาติก็จะมีตลาดนัด เพิ่นเปิดทุกๆตอนแลงวันพฤหัส มาเลาะมาเที่ยวได้เนาะพี่น้องเอ้ยเราสอนก็เคย พาพี่น้องมาเที่ยวหลายเทื่อแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศตลาดขายอาหารธรรมชาติ บึงหัวนากันเลยเนาะว่าสิมีอื่งมีอหย่างแน่เนาะขายฤดูนี้ พอแล้วตลาด บึงหัวนาพี่น้องไปเบิ่งอื่งก่อนว่าสิมีอื่งอยู่บ่ อ๋อโธ่นี่มีอีหลีอื่งนี่
อึ้งไอเอ้ย
อ๋อ อื่งยางบ่
อึ้งเข้าไอ
อันนี้อื่งเผาเนาะ
กบก็มีไอ
มีแต่ มีแต่อื่งเผามาเนาะ โลจะแสน
โลเซนห้า
โลแสนห้าสิบพันกีบ
เลย ไอเอาลายรถอยู่
เออ ทั้งอื่งทั้งปลาดุกเนาะกบ
โลละแสน นี่ก็โลละแสน
กบนาเลยกบเลี้ยง
บ่กบนาธรรมชาติบ้านเฮา
อ๋อกบนาเนาะ
กบบ้านเฮาเนี่ยไอ้ฝนตกแรงว่า
โอ้คัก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 
โลละแสน
เอาไผ
ของค่อยเนี่ย
ของเจ้า
เอาขี้เอากบก็ได้
อึ่งอ่างอึ่งอ่าง
งามนี่
งามพอดี
อื่งเด้ออื่งเด้อ
มาอุดหนุนได้พี่น้องมาอุดหนุนน้องสาวเฮาได้เนี่ยเป็นขายอื่งได้ยามเนี่ย
อื่งเด้อกบเด้อ
เจ้าซื้อจังไหนก็ลืมถามซื้อมาหลายเทื่อ น้องเล่น้องเล่นะ
คืออื่งนี่เลยไอ้
ฮะ
คืออื่งนี่เลยซื้อหานะ
โอ้
เล่ดำ
ซื้อเล่คืออึ่ง บาดเพิ่นสิเว้า โอ้ขากะลีเนี่ย
ๆคักได้เมื่อวาน
สดๆใหม่ๆเนาะ
แม่นะ
นี่เมื่อคืนนี้ฝนตกเนี่ย
ยังบ่ตายไอ้สดๆใหม่ๆเลย
ยังเต้นเดียวๆอยู่นี่
เต้นเดียว
คักๆมาอุดหนุนได้พี่น้องเฮาบ่แพง
ตลาดบึงหัวนา
โลละแสนห้าเนาะ
โลแสนห้า
แสนห้าสิบพันกีบซื้อหลายเพิ่นก็ลดให้อยู่ โอ้ขากะลี
ทั้งรถทั้งแถมไหม
แถมพร้อมอีกว้าวโต ใจดีใจดีไหมครับ
สก
เอาอุดหนุนน้องเล่ได้เนาะ เป็นขายอื่งขายกบ นี่ก็ของเจ้าบ่
ขอนี่ของคุณหนึ่ง
อืม
เจ้าหนึ่ง
กบหลายขนาดนี้ กบแม่ไข่ก็มี นี่เขียดเหลืองเขียดเหลืองพี่น้องเลย อ๋อเขียดเหลืองก็มีเนี่ย หลายขนาด อ้าวคือเป็นตัวนี้ มันคือเป็นตัวนี้ ว้าวโธ่ ลมมันไหล อึ่งเผาเนาะอ๋อโถ่หลายขนาดนั้น นี่เขียดแห้งเขียดแห้งนี่ เขียดแห้งก็มีนี่
แห้งกบแห้ง
ฮะอึ่งแห้งก็มี
อึ่งแห้ง
โอ้โตอึ่งแห้งก็มี ครับครับครับน้ำผึ้งก็มีนี่น้ำผึ้ง ของแท้ของแท้ นี่ ของแท้นี่ ปากกะลี แม่ซื้อยังไงก็เอาลืมถามซื้อมาหลายเทื่อแล้ว
ชื่อว่า
ซื้อเจ้าค่ะ
แม่จอม
แม่จอมเนาะ อ่าลูกสาวจะบ่
หลาน
โอ้หลาน ทานแม่จอมเนาะคนขาย น้ำผึ้งขายอึ่งขายกบ อาหารธรรมชาติ แสนแปดสิบพันกีบพี่น้องเลย ของแท้บ่มีปลอมของแท้แน่นอนเลย หนึ่งแสนแปดสิบพันกีบ ตัวใหญ่เลย
สี่แสน
สี่แสนกีบนี่
สองโล
สี่แสนกีบ ประมาณหกร้อยบาทเป็นเงินไทย อื่งเพียบเลยเนี่ยตลาดบึงหัวนาพี่น้องเนี่ยป้านี่ก็อื่งเนี่ย มีแต่อื่งเผา อื่งหลายขนาด
ยังว่าแสนหนึงแต่ยังว่าแพง
นี่ก็อื่งนี่
แล้วมึงก็จะเคอกูได้กว่าบัดเลยเด็กเข้ามาอ้อมอ้อมมันเป็นหนังที่มัน
เขียดแห้งถาดหนึ่งหกสิบพัน อื่งละหกสิบบ่ อ๋ออื่งละแสนหนึ่งเขียดละหกสิบพัน เออห้าสิบพัน มาอุดหนุนเพิ่นได้พี่น้องเลย อันนี้ห้าสิบพันเขียดแห้ง เอาไปทอดไปจืนก็ได้ แมงแคงแมงแคง
เออ
โอ้โอ้มีฮอดเห็ดเพาะบ่เนี่ย
ให้พอหนัก
เห็ดเพาะนางออกเลย อ่าต้องออกไวขนาดนี้ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ ปลากะลี โอ้ขายฮอดกาแฟเนาะ
โดย
กาแฟน้ำอ้อยเนี่ยเป็นขายเลย คักคักคัก มีฮอดขนมครกก็มี โอ้มีมีฮอดดอกกระเจียว อ่า หวายดีไหม ดอกกระเจียวผักหวานเนาะนี่อ๋อเต็มเลยนี่ ของแท้ของแท้ ผักหวาน เต็มเลยผักหวานเนี่ยงามขนาด คนขายก็งามขนาดคนขายก็ ผักหวาน ผักกะดีอึ่งหลายขนาดนะอึ่งพี่น้องเอ้ยอย่าอึ่งเป็นตาสะออน เป็นกระซ้ำกระซ้ำเลย
อื้อบ่อายโลเซ็กซี่อะ
โลแสนสี่สิบพันกีบโอ้ โลแสนสี่ถือว่าบ่แพงมาได้ อึ่งเผาทั้งนั้นเลย อึ่งอึ่งพี่น้องเอ้ย แม่นมดอึ่งเนี่ย ทางนี้ยังห้องอยู่ อ๋อหมักบัวงามขนาดหมักบัวเนี่ย
บัว
งามดีเนาะเอ้ยเนาะ อันเท่าไหร่ฮะ
อันหนึ่งสิบห้าพันสองอันสองห้าพัน
อ๋อสิบห้าพันกีบ
หวานได้ครอบครัวเฮาหักไหม
บ่แพงมาเลย มัดละสิบห้าพัน กบอ๋อกบกบเมื่อคืนนี่บ่
โดยกบเมื่อคืนนี่ไอ้กบฝนตกเมื่อคืนนี่
กบนา
โลละแสนไอ้
โลละแสนกีบ
ไอ้เงินทอนเจ้า
อึ่งทางนั้นทางอึ่งทางกบ กบไม่ไข่ก็มีทั้งกบทั้งเขียด เต็ม
มาน้องเด้
ทอดมะม่วงว้าว
อ มะม่วงเด้อไอ้มะม่วงกิโล
สุกแล้วบ่
บ่ได้ มันแก่แล้วหากระปิดเมื่อเช้านี้
มีตัวสุกเนาะ
มีตัวซุกแต่มันแก่แล้ว
มะม่วงใหญ่ไปบ่มจังมือมันมีสุกนี่
สองสามมื้อมันก็ซุกแล้วไอ้
โลเท่าไหร่
ถาดละสาวพันโลละสิบพันไอ้
ถาดละซาวโลละสิบ
โดย โบส้มได้มะม่วงอันนี้ก็
แสดงว่าหน่วยละสิบพันเนาะ
โดย
อืม
หน่วยหนึ่งไปซื้อซอยแน่
มาสองหน่วย
แม่ค่ะ
สองหน่วยสองหน่วย
นั่นก่อนเด้อไอ้นั่งอย่างนี้เด้อ
มะม่วงอยู่ดงมักบ้าบ่
โน่โน่ ฮะ
มะม่วงอยู่ดงมักบ้านี่บ่
บ่มะม่วงกกอันนั้นเองนะขายเองปลูกเองไงอันนี้ค่ะเบิดคู่มือ
บ่แม่น เอ อ เออเอาเอาตัวนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ เอาหน่วยใหญ่นี่
โดย
คือได้กินหลาย
ใส่ตู้เย็นไว้กินหลายมื้อ
เออบ่ส้มอะไรเนาะบ่ได้มันบ่
บ่บ่ส้มมัน ม่วงมันม่วงกิโล
หน่อไม้ผักขะแยง
ซื้อน้ำไม้ช่วยแน่เอาเอ้ย
หน่อไม้หลายเลยเนาะ
อึ้งเด้ออึ้ง
อื่นก็มี มีแต่อาหารธรรมชาติทั้งนั้นเนาะ หลายเลย
อึ้งบ่ไอ้กบบ่
อื่ง ไปแล้วขอบใจขอบใจหลายๆอื่งนะ ปลาแห้งก็มี แม่นพี่เลอนี่ป้อหนู หลายขนาด ป้อ จานเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบ
จานสามสิบพันห้าโต ห้าโตหกโตหนู อ๋อ ไปหาเองบ่ อ๋อตัวหนูหนูหนู ยามนี้ก็มีหนูเนาะ อืมสุดยอดสุดยอด ของอยู่ของกินหลายยามนี้พี่น้องเอ้ย พอจะดูฝนแล้วอาหารการกินนะสุดยอด บายดีง่ายใส่ขี้มันบ่นี่
เออ
โอ้ใส่ขี้กบเขียดเขียดเนาะ
อืม
เฮ็ดแห้งบ่
เออ
อันนี้เราทิ่มบ่นี่
เออทิมแน่นี่
ว่า คือบ่กินไข่มัน
โอ้คันเคียนี่แหละลูกเอ้ย
กินบ่ได้บ่
กินได้นะ
อ๋อไข่มันหลายขนาดนี้
อืมคันเคียคันเคียว ไป
เสียเจียดแห้ง
เออ
เฮ็ดขายบ่
เออได้ขาย
อื หลายอีหลีเขียดนะซื้อเข้ามาบ่
เออซื้อเอา
ซื้อเอาเฮ้ย
เพราะไปการบานไม่ที่ใดทำซื้อเอาของเขาซื้อต่อมาขายต่อ
อืมคักอีหลี โดยโดยโดยอ่ะพี่น้องเฮามาอุดหนุนช่วยน้องแหล่เด้อผู้ใดกลายไปไกลมาทางบึงหัวนาเนี่ยเพิ่นขายอื่งขายกบขายปลาดุกนี่มีแต่แนวสดๆใหม่ๆถ้าบอกว่าอันเบิ่งคลิปจากบ่าวสอนนี่เพิ่นเพิ่นสิแถมให้โตหนึ่งอื่งฮะ แถมแล้วว่ะ
แถมไอ้สองตัวก็แถม
อ่าสองโตก็แถมว่าซั่น
สองตัวก็แถม
อืมบอกว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งจากคลิปของบ่าวสอนว่าสิเพิ่นสิแถมให้เลยสองโตอื่งฮะ
แถมอีกสองตัว
คักอีหลี
โอ้ยตายหลายแท้
ขายอาหารธรรมชาติทางนั้นพี่น้องของอยู่ของกินออกจากธรรมชาติได้แล้วเพิ่นก็มาวางขายอยู่ตลาดแห่งนี้เนาะติดกับเส้นทางเลขที่สามใต้ผู้ใดก็ไปไกลมาก็มาแวะมาอุดหนุนได้เนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มอนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี